สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะทุกคน พี่แจงค่ะ วันนี้นะคะ พอดีวันฝนตก วันฝนตก พี่แจงก็เลยได้มาเที่ยวที่อ่าอ่าเรือเซวอนใช่ไหมคะ เรือเซวอนที่ล่มอะค่ะ ที่ที่ที่เขามีอ่าเป็นท่าเรือนะคะ อยากอยากมาลำลึกความหลังก็อยากมารู้จักอยากให้ทุกคนรู้จักมาอยากแนะนำอยากมาพูดคุยนะคะ พี่แจงก็เลยพามาเที่ยวตรงนี้กำลังจะมีเรือของเอ่อการเกษตรนะคะถ้าอยากให้ดูนะคะ เดี๋ยวให้ดูพอดีพี่แจงมาเพิ่งมาถึงเพิ่งมาถึงนะคะ ตอนนี้ก็ที่เกาหลีก็ประมาณเกือบบ่ายสองโมงนะคะ ก็จะมีคนกำลังจะรับเรือกำลังเทียบท่านะคะเรือกำลังเทียบท่านะคะอันนั้นก็จะเป็นท่าเรือเดี๋ยวจะคุยไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ก็จะมีรถเมล์มารอรับผู้โดยสารนะคะ ก็จะมีคนมาจอดเพื่อจะรอรับนะคะ อันนี้คือเรือเฟอร์รี่นะคะนะคะ ชื่อเซซัมจูเรนะคะ อันนี้เขากำลังเทียบท่าเป็นเรือข้ามฟากข้ามฟากจากเกาะไปเกาะหนึ่งไปอีกเกาะหนึ่งอาจจะเกาะหลายหลายเกาะนะคะตรงไหนที่ไม่มีถนนหมู่บ้านไหน เขตไหนที่เขาไม่มีถนนผ่านนะคะ ยังทำไม่เสร็จอะไรประมาณนี้เพราะว่าหมู่เกาะเขาเยอะใช่ไหมคะมีเรือลำใหญ่มากเลยค่ะ พี่แจ๊ก็อยากให้เห็นนะคะ คนกำลังอันนี้คือผู้โดยสารฐานเรือนะคะ ก็จะมีมาคนต้องการเขาจะเข้าไปในตามเขตตามเมืองตามหมู่บ้านตามอำเภอต่างๆนะคะเขาก็จะให้เรานะคะเพื่อมาจอดจอดเพื่อรอขึ้นรถขึ้นเรือนะคะ ขึ้นฝั่ง แต่ละคนเขาก็จะมีธุรกิจช่วงนี้เป็นช่วงวันศุกร์ใช่ไหมคะ ก็จะกลับมาเยี่ยมบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กลับมาเยี่ยมบ้านศุกร์เสาร์อาทิตย์ ขนเรือขนรถลงเรือขนเรืออันนี้ค่ะ มันก็จะมีเรือสำหรับที่จะรอจอดจะขึ้นขึ้นรถก็มีนะคะ อันนี้เรือก็ลงจากรถลงจากเรือนะคะ รถกำลังลงจากเรือนะคะ มองเห็นกันไหมคะพี่พี่ยังอยู่ไกลๆเพราะว่าไม่อยากเป็นการรบกวนเขาก็เลยก็จะอยู่ไกลๆสักนิดนึงเขาจะบรรทุกรถได้นะคะ ได้เป็นร้อยกว่าลำเลยมาร้อยสองร้อยพี่แจก็ยังไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ถามตรงจุดนั้นนะคะ ก็ก็คงประมาณนั้นได้เยอะแล้วพี่แจก็เคยนั่งนั่งประจำเวลาไปเกาะตอนที่ถนนยังไม่ยังไม่มีนะคะ ถนนยังไม่มีตอนนี้ ตอนนี้เขากำลังรถกำลังลงจากออกจากเรือนะคะ ทีนี้มันก็จะมีคนที่จะเรียรอขึ้นไปทั้งผู้โดยสารแล้วก็รถที่จะบางคนอะคือบางบางเกาะมันไม่มีถนนผ่านนะคะ ก็ต้องนั่งเรือเพื่อจะไปส่งในเขตในท้องที่ตามหมู่เกาะต่างๆนะคะ อันนี้คือเป็นเรื่องปกติเลยนะคะของเกาหลีนะคะ ก็จะมีรถนะคะไม่รู้กี่ลำที่ลงออกมาจากเนี้ยนะคะ มันคงมากกว่าร้อยลำอยู่แล้วล่ะค่ะ เพราะว่าอันนี้คือเป็นเรื่องธรรมดา ธรรมดาของเกาหลีนี่ก็ใกล้จะหมดแล้วนะคะมันก็จะมีผู้โดยสารตอนนี้ผู้โดยสารกำลังจะขึ้นเรือ บางคนก็มีรถมาด้วย มันก็จะมีค่า จะมีค่ารถค่าเรือด้วยค่าใช้จ่ายเนี่ยรถ รถขึ้นเรือ นะคะ ผู้โดยสารขึ้นก่อน ทีนี้เขาก็จะไล่กันขึ้นนะคะ ไล่กันขึ้น อันนี้คือค่าใครสมมติว่า ใครต้องการจะเข้าไปหมู่บ้านไม่มีรถมารับ ไม่มีแท็กซี่ ไม่เช่าแท็กซี่อย่างเงี้ยก็จะมีอันนี้คือรถเมล์สีเขียว นะคะ รถเมล์สีเขียวนี่รถกำลังขึ้น อันนี้รถรอขึ้นเรือนะคะ เห็นไหมคะนี่กำลังรอขึ้นเรือ มันก็จะพลุกพล่านสักนิดนึงนะคะ เพราะว่าอันนี้คือเป็น เอ่อ เอ่อเรือกำลังเทียบท่ามันก็เลยจะเป็นการที่ว่า อืม สับสนนิด <laughs> สับสนนิดนึงพี่ชายก็ต้องระวังรถด้วยรถมันเยอะนะคะ ถ้าลงรถลงจากเรือ เรือกำลังรถกำลังขึ้นเรือ ลงจากเรือแล้วก็ขึ้นเรือนะคะ คนที่ลงก็ลงคนที่ไปก็ไป คนที่มาก็มา อันนี้ค่ะ เป็นเรื่อง อันนี้คือเป็นเรื่องปกติกว้างมากเลยนะคะกว้าง กว้างมาก ซูมเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ก็จะเขาจะไล่ไปนะคะ ก็เรียงเอาเรียงลำดับตรง ถึง ถึงถึงในสุดนะคะ ก็จะเยอะนะคะ เดี๋ยวนะพี่แจงก็จะย้อนนิดนึงเดี๋ยวมันจะนี่ไป เอาธรรมดาแล้วกันนะคะ ปกตินะคะ เห็นไหมคะ ก็จะขึ้น ข้างบนมันก็จะเป็นเรือประมาณสองสามชั้นนะคะ ข้างล่างก็จะเป็นรถยนต์ที่จอดรถยนต์นะคะ แต่ข้างบนก็จะมีคนอยู่ มันก็จะมีร้านอาหารมีอะไรอยู่ด้วยนะคะ แล้วแต่ว่าจะไปกี่ชั่วโมง เออกำลังว่าพี่แจงว่าจะพาไปดูตรงที่เรือเรือล่มเป็นที่อนุรักษ์ในสอนที่จะพาเข้า อันนี้คือเป็น เข้ามาในที่ซื้อตั๋ว อันนี้ก็จะมี ราคานะคะ ที่จะไปตามหมู่เกาะต่างๆนะคะ มีราคา มีราคาตามไป มีมีเที่ยวเรือเท่าไหร่นะคะ มันก็จะมีผู้ใหญ่ มีผู้ใหญ่ มีเด็กคนที่อาศัยอยู่บนเกาะ คนที่เป็นแขกอะไรเงี้ย ราคามันก็จะต่างกันนะคะ สมัยตอนที่พี่แจงเคยใช้นะแล้วถ้านักเรียนนักเรียนก็จะได้ลดราคาแล้วแต่นะคะเนี่ยนะโอเค นี่ก็หน้าที่ขายตั๋ว นะคะ อันนี้คือสถานที่ขายตั๋วเรือข้ามเกาะนะคะ ออกจากหมกโพมาค่อนข้างเกือบเจ็ดสิบกิโล ทารีคาราโบ นี่นะคะ อันนี้คือด้านใน เดี๋ยวพี่แจงก็จะพาไปดูเอ่อ นี่เขายังขึ้นกันไม่เสร็จนะคะพอดีช่วงนี้เขากำลังก่อสร้าง เนี่ยค่ะก็ยังมันยังขึ้นไม่เสร็จนะคะเลย เดี๋ยวนะคะพี่แจงก็จะขึ้นมาตรงท่าเรือที่เขาเอ่อที่ที่สำคัญที่เป็นจุดที่ชมพอดีเขากำลังก่อสร้างมันมันเป็นการรบกวนเขาแต่เขาก็แบ่งที่ให้ดู อันนี้คือเป็นที่ที่เรือล่มเป็นที่เอ่อคนจุดที่คนที่เฝ้ารอในการที่ตอนตอนที่เอ่อเรือเซวอล เซวอลล่มนะคะ เดี๋ยวพี่แจงจะพาเข้ามาดูตรงตรงนี้นะคะตรงที่มันสถานที่คนเฝ้ารอคน เขากำลังก่อสร้างเป็นสถานสถานอนุสรณ์นะคะ นะคะ อันนี้คือจากสถานที่จริงนะคะที่เขากำลังเอ่อก่อสร้าง กำลัง จะทำมันยังไม่เสร็จมันคงอีกนานอยู่นะคะเพราะว่า อันนี้คือ ตัวเรือนะคะที่เขากู้ซากขึ้นไปอยู่ที่หมกโพแล้วอยู่นะคะเดี๋ยวพี่แจงก็จะพาเข้าไปดูอีกทีหนึ่งตอนที่หมกโพเพราะว่านั้นอยู่ในพื้นที่อยู่แล้วช่วงนี้อากาศมันก็ไม่ดีด้วยนะคะเดี๋ยวพี่แจงจะพามาดูตรง เออนี่ค่ะเมื่อกี้เรือคำที่ที่ถ่าย ยังยังขึ้นไม่ไม่เสร็จนะคะยังรอเพราะยังต้องรอเวลาเขาถึงจะออกไปได้นะคะเรือเนี่ย เรือข้ามฟากนะคะ นี่หนึ่งนะคะ เขาชื่อเซซอม เซซอมจูเรนะคะ นี่คือจากสถานที่จริงนะคะโอเคนี่เรือลำใหญ่มากเลยนะคะ นี่คือเป็นเรือข้ามฟากข้ามเกาะต่างๆนะคะ โอเคอันนี้คือตรงตรงฝั่งนู้นนะคะเป็นที่เรือร่มนะคะเรือที่ของเซวอนที่คนเสียชีวิตเยอะๆนะคะ โอเคพี่แจงก็พามาดูจากสถานที่จริงนะคะ เป็นอย่างไรบ้างกันนะคะคือมาตรงนี้ปกติถ้าวันก่อนๆมันจะดูเศร้ามันจะมี โบสีเหลืองเยอะมากนะคะ เดี๋ยวมาดูเขาไว้อะไรกันแต่ละคนนะคะ เนี่ยค่ะเห็นไหมเขาก็จะมีอนุสรณ์ เขาเอ่อเซวโรซัมซาวิชิ ซัมชาวิชิก็เนี่ยคือเป็นที่สถานที่ของเอ่อที่เรือเซวอนเขาล่มนะคะ ตรงนี้นะก็คือสถานที่ตรงนี้นะคะก็จะไว้อะไรนะคะก็จะมีเขียนคำไว้อะไรเยอะมากเลยนะคะของแต่ละบุคคล เนี่ยเยอะเยอะทั้งนั้นเลยนะคะก็แสดงความรักความเป็นห่วงบางคือที่ยังเอ่อผู้ที่สูญหายที่ประมาณเก้าคนมั้งคะยังก็ยังหาไม่เจอจนถึงเดี๋ยวนี้นะคะ ก็ยังหากันไม่เจออยู่อันนี้คืออ่าเป็นป้ายไว้อะไรของแต่ละบุคคลของเพื่อนรุ่นพี่รุ่นน้องของญาติ ของ ของผู้ผู้สูญเสียนะคะผู้นี้ไปนะคะนี่คือจะเป็นการไว้อะไร นะคะอีกแบบหนึ่งนะคะอันนี้จากสถานที่จริงมันก็จะ เอ่อเขากำลังนี่อันอันนี้คือแท่นี้เดียวตอนนี้คือเขากำลังก่อสร้างจะทำให้เป็น เป็นที่ระลึกถึงที่มีคนเสียชีวิตจำนวนมากโดยการเรือล่มตรงนี้นะคะเขากำลังก่อสร้างกันยิ่งใหญ่อยู่เหมือนกันนะคะ ดูเดี๋ยวมาดูตรงที่เขาก่อสร้างนะคะ อันนี้คือเขากำลังเอาดินเอาหินลงนะคะต่อไปก็คงจะมีตึก อะไรเยอะแยะมากค่ะอันนี้นะคะนี่คือเขากำลังจะก่อสร้างอยู่นะคะ เขากำลังก่อสร้างที่จะจะให้ดูนะคะ จะมานี่นะคะ เรือก็ยังไม่ออกนะคะกำลังรอรอคนอยู่มันยังไม่ถึงเวลานะคะ คงจะต้องรอสักนิดหนึ่งเพราะว่า คนใช้เรือตอนนี้ก็ก็น้อยอะนะคะคนใช้เรือค่อนข้างน้อยถ้าไม่จำเป็นจริงๆก็ ก็ไม่ค่อยมีใครไปมาแต่ทุกแต่ช่วงนี้วันวันหยุดหยุดวันศุกร์นะคะถ้าค่ำกว่านี้จะมีคนยังก็ใหญ่ก็ก็จะมีคนใช้เยอะกว่าเพราะว่าตอนนี้เพิ่งจะบ่ายสอง ที่เกาหลีนะคะ มันก็จะยังไม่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 เยอะนะคะประมาณสักค่ำกว่านี้อาจจะมีเยอะนะคะ มันก็ต้องมาให้ตรงเที่ยวเรือเที่ยวเรือที่จะออกนะคะ ก็คือเราก็จะมีความคือเป็นสถานที่จะย้ำความทรงจำของเราของทุกคนที่ สูญเสียและก็เราผู้ที่ร่วมแสดงความเสียใจด้วยทุกคนนะคะนี่คือโบมันก็จะมีสีเหลืองป้ายสีเหลืองต่างๆนะคะแต่ก่อนมันก็จะสดทีนี้ตามที่มันตากแดดตากลมอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะเขียนก็คือ เยอะมากเลยนะคะเนี่ยคือไว้อาลัยนะคะไว้อาลัยของผู้สูญเสียนะคะนี่คือผู้สูญเสีย เวลามาที่นี่ทีไรนะคะมันก็จะมีความรู้สึกเศร้านะคะเพราะว่า จริงๆถ้ามันไม่มีเสียงเครื่องเครื่องจักรต่างๆเนี่ยมันจะทำให้ยิ่งบรรยากาศมันจะวังเวงเนี่ยด้วยและด้วยบรรยากาศฝนมันอึมครึมฝนมันครึ้มฤดูฝนด้วยมันก็จะครึ้มครึ้มอึมครึมมันจะให้ให้บรรยากาศมันจะดูเศร้านะคะเศร้าแล้วทีนี้มันก็จะทำให้มีความรู้สึก เออมัน บรรยากาศมันเต็มใจเป็นใจอะไรประมาณนี้มันจะดูเศร้าสักนิดนึงนะคะ ตรงนี้เรามาทุกคนก็ส่วนมากก็จะมาแสดงความเสียใจ แสดงรำลึกถึงผู้ที่เสียชีวิตไปนะคะอันนี้คือเป็นเรื่อง เรื่องปกติเลยนะคะ นี่นะคะคนที่ เขาก็จะแจ้งแต่ละป้ายอันนี้คือสามร้อยสี่คนนะคะที่เป็นผู้ที่ เสียชีวิตในในเรือนะคะ เขาก็บอกว่าตอนนี้เราก็ยัง รำลึกถึงเขาเสมอนะคะมันก็จะมีป้ายของแต่ละป้ายของแต่ละหน่วยงานของแต่เขาจะแสดงความระลึกถึงทุกคนนะคะ ตรงเนี้ย ป้ายมันก็จะสีซีดมันก็จะมีการเปลี่ยนบ่อยๆนะคะเพราะว่าช่วงนี้ฤดูฝนผ่านฝนผ่านฤดูหิมะผ่านหนาวอะไรมาเรื่อยๆนะคะ นะคะ เห็นไหมคะ อันนี้มันเป็น ที่ยื่นออกมาในทะเลนะคะ ยื่นออกมาในทะเลนะคะ ตรงนี้ที่เรายื่นคนมายืนรอตรงเวลาช่วงนั้นนะคะ ตรงรอร่างผู้ที่ติดอยู่ในเรืออะไรพวกนี้นะคะ คนจะเยอะมากเลยนะคะ คนจะเข้าออกโอ้โหเป็นเรื่องเป็นเรื่องซึ่งมันอยู่ไกลนะคะ อยู่ไกลมากนะคะ ใกล้จะถึงเทือท่าเทียบเรือเรียบร้อยนะคะ แต่มันก็ล่มเลยหนึ่งเลยตรงโตแล้วค่ะ บรรยากาศมันจะไม่โปร่งนะคะ มันก็เลยจะดูอึมครึมสักนิดนึงนะคะ อาจจะ อาจจะไม่มองไม่เห็นชัดเจนตามที่พี่แจงเล่าให้ฟังนะคะ วันนี้พี่แจงมาคุยเฟื่องเรื่องเกาหลีให้ฟัง <laughs> นะคะ ก็พยายามจะทำให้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 มีหลากหลายนะคะ พี่แจงอยู่เกาหลีมา ยี่สิบ ปีก็อยากจะให้ คนรู้จักพี่แจงอยากนำเสนอนะคะ สิ่งไหนที่ มัน มันน่าสนใจอะไรอย่างเงี้ยพี่แจงก็มาเล่าให้ฟังนะคะ ตามสไตล์ Kusuma in Korea แล้วกันนะคะ ฟังมาดูดูกัน อันนี้คือดูบรรยากาศนะคะ พี่แจงนี่มาครั้งนี้มาที่นี่มาครั้งที่สองนะคะ มาครั้งที่สองใช่ไหมคะ ถ้าไม่ได้ยินเสียงเครื่องจักรจริงๆหูมันจะเศร้ามาก มันบางบางวันบางบางครั้งแรกพี่มาพี่แจงเห็นมานะคะ ตอนมันก็ยังไม่ใหม่มากนะคะ เลยมาเป็น ตอนนี้มันกี่ปีอะสามสี่ปีแล้วใช่ไหมคะ ตอนพี่แจงมารู้สึกว่าสองสามปีที่แล้วก็มีความรู้สึกว่ายังเศร้า ยังมีเห็นคนที่เขาพ่อแม่ผู้เสียชีวิตหรือญาติผู้เสียชีวิตยังต้องมาร้องไห้คือมาเฝ้ารออยู่นะคะ มันเป็น พูดถึงเออนะคะ เราก็ เสียชีวิตจำนวนเยอะอย่างเงี้ยมันก็มันเป็นสิ่งที่น่าเราก็ต้อง แสดงความเสียใจเห็นใจแล้วเวลาเราเข้ามาตรงนี้มันก็จะมีความรู้สึกว่า อืม นะคะ เป็นพิธีแสดงนิทรรศการอะไรเงี้ยของเรือลำนี้นะคะเขากำลังเคาะตกแต่งอะไรอยู่นะคะ ตอนนี้ก็คืออยู่ใกล้ เพราะว่ามันมันอยู่ในเขตของหมกโพชีนะคะ ก็ ก็เราก็จะมีโอกาสเดี๋ยวพี่แจงก็จะถ้าช่วงไหนที่เขามีโอกาสเปิดให้ชม อ่า มันก็จะมีช่วงช่วงนี้คือเทศกาลต่างๆไม่ค่อยมีค่ะ เพราะว่าก็อย่างที่ว่าที่เกาหลีคือเขาติดรอบสองเนาะรอบสองของเอยตัวโควิดนะคะแล้วค่ะเรือกำลังออกแล้วค่ะ เรือออกแล้วค่ะ เรือกำลังออกจากท่านะคะ กำลังออกจากท่าแล้วค่ะ ลำใหญ่สวยงามมากดูใกล้นี่ไกลพี่แจงเดินออกมาไกลนิดนึงที่มันยื่นออกในทะเลนิดนึงนะคะ กำลังออกจากท่านะคะ ออกแล้วค่ะ ก็คงจะไปได้รถได้หลายคันไม่ใช่รถได้หลายลำ <laughs> นะคะ พี่แจก็ เนี่ยค่ะ นั่งรถขับรถมาก็ประมาณชั่วโมงกว่าๆนะคะจากที่หมกโพชีนะคะ มาตรงที่เขาเอ่อ เรือ ที่เขาล่มนะคะพี่แจงก็อยากให้เห็นบรรยากาศเพราะว่า คือถ้าบรรยากาศดีๆพี่แจงก็ไม่ไม่ค่อยได้มีโอกาสที่จะได้มาถ้าไม่ใช่ช่วงวันหยุดนะคะสามีพี่แจงจะ วันนี้พอดีเขาหยุดพี่แจงก็เลยได้มาเลยก็ได้เข้ามา มันอันไหนที่คิดว่าน่าจะนำเสนอพี่แจงก็จะพานำเสนอพาดูนะคะนี่ค่ะมันออกไปแล้วนะคะ เริ่มออกจากท่าแล้วจากท่าตรงนู้น มองไม่ค่อยเห็นใช่ไหมคะไม่ค่อยชัดเจน <laughs> เห็นไหมคะออกแล้ว ออกเริ่มไกลแล้วนะคะ ไปแล้ว พวกนี้ก็เรือเรือไม่เร็วนะคะพวกนี้เป็นเรือข้ามฟากลักษณะข้ามฟาก ไปแล้วนะคะ หันเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค ทาเทส โอเคนะคะพอดีบรรยากาศยิ่งมันยิ่งค่ำมันยิ่งมืดมันยิ่งอึมครึมเข้ามาเรื่อยๆนะคะพี่แจงก็เดี๋ยวเราก็ ก็จะมาก็จะเอ่อลาทุกคนแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราค่อยเจอกันครั้งต่อไปเราเดี๋ยวพี่แจงก็จะไว้อะไรเกี่ยวกับให้กับผู้ที่เขาสูญเสียที่นี่สักอีกสักนาทีสองนาทีนะคะแต่เวลาเรามาที่นี่นะคะมันจะต้องมันมันมันจะเป็นวิธีการแสดงความสูญเสียนะแสดงความเสียใจด้วยนะคะโอเค นะคะวันนี้พี่แจงก็จะพอแค่นี้ก่อนนะคะแล้วเราค่อยเจอกันครั้งต่อไป그럼 오늘 안녕히 계세요. 시청해 주셔서 감사합니다. 사랑합니다. 바이바이. ขอให้มีคนมีสุขภาพดีแล้วก็แข็งแรงนะคะรักทุกท่านรักทุกคนนะคะ